สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิค การใช้เจ้าตัว JQuery UI นะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 นะครับ ผมก็จะมา สอนใช้เจ้าตัว Dialog นะครับ โดยคลิปแรกเนี่ยผมจะ สอนใช้ตัว Date Picker นะครับไปแล้วนะครับ ต่อไปถึงคิวเจ้าตัว Dialog นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับให้เข้ามาที่เว็บไซต์ jQuery UI นะครับ .com นะครับ แล้วก็มาที่เมนู Dialog นะครับ โอเค ผมคลิกเข้าไปที่เมนู Dialog นะครับ นี่คือหน้าตาของ Dialog Box นะครับที่ jQuery มันสร้างขึ้นมานะครับ ก็จะมีรูปร่างหน้าตาที่ นะครับไฮโซนะครับดูไฮมากเลยนะครับ ต่างจากเจ้าตัว alert นะครับของ JavaScript นะครับ ถ้าใครเคยเห็น ใครเคยเขียน JavaScript นะครับ มันจะมีฟังก์ชัน alert นะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาเป็นหน้าตาขี้เหร่ขี้เหร่ทุเรศทุเรศนะครับ เรา เปลี่ยนจาก alert มาใช้เจ้าตัว dialog box ตัวนี้ดีกว่านะครับ ดูไฮโซกว่า <laughs> โอเค เราเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา <laughs> เดี๋ยวเรามาดู source code กันเลย source code ก็จะ อยู่ด้านล่างนี้ครับ view source view source view source แล้วข้ามมาดูที่บรรทัดที่ 12 นะครับ ภายในฟังก์ชันนะครับเขาก็จะเขียน อ้างอิงถึง element นะครับ โดยอ้างอิงถึง id ที่มีชื่อว่า dialog นะครับ และเขาก็จะใช้ method dialog นะครับ นี่คือส่วนของ jQuery นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ HTML นะครับ ในส่วนของ body นะครับ เขาก็สร้าง tag div นะครับขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ tag div ตัวนี้เนี่ยจะเป็น tag div ที่เป็น dialog box นั่นแหละครับ นะครับ แล้วก็ นะครับ กำหนด ID ให้มันนะครับ ชื่อว่า dialog นะครับ มันก็จะเชื่อมโยงกันนะครับ กำหนด ID ให้มันนะครับ ชื่อว่า dialog นะครับ แล้วก็ภายใน tag div ก็จะมีข้อความที่ใช้ในการแจ้งเตือนนะครับ ทีนี้มาถึงขั้นตอนสำคัญแล้วนะครับ นั่นก็คือการ copy path <laughs> นั่นเองนะครับผมลากครอบแล้วคัดลอกเลย นะครับ แล้วก็เปิดไฟล์ edit plus ขึ้นมา ใครถนัดใช้ text editor ตัวไหนก็ตามแต่สะดวกนะครับ โอเค นี่เราขอ แก้ path หน่อยครับ แก้ path ให้ตรงกับ ไฟล์ในเครื่องของเรานะครับ ก็ในคลิปแรกผมได้อธิบายไปแล้วนะครับ ผมก็จะขอ ข้ามไปเลย แต่รอผมแก้ path แป๊บหนึ่ง <laughs> แป๊บหนึ่งครับ โอเค แก้ path แล้วผมก็เซฟ นะครับ ชื่อไฟล์ว่า dialog.html นะครับ แล้วก็ ใส่ encoding ให้เป็น UTF-8 ครับผม เซฟ เรียบร้อย ทีนี้เรามาดูผลลัพธ์กัน เมื่อสักครู่นี้ผมเซฟไปใน lab นะครับของผมนะครับที่มี source code ของเจ้าตัว jQuery อยู่แล้วนะครับ ผมก็รัน เจ้าไฟล์ dialog.html นะครับ เดี๋ยวผมจะรันผ่านเจ้าตัว Google Chrome เดี๋ยวโทษนะครับ โอเคครับ ขึ้น Dialog Box ขึ้นมาแล้วครับ ง่ายๆนะครับโค้ดไม่มีอะไรยุ่งยากเลยครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของการนำไปประยุกต์ใช้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูการปรับแต่ง option นะครับของเจ้าตัว Dialog Box ตัวนี้นะครับ ก็ให้เรากลับไปที่หน้า jQueryui.com นะครับ ด้านล่าง demo นะครับจะมีลิงก์ที่ชื่อว่า API Document นะครับ โอเคผมคลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะมี option นะครับของ Dialog Box นะครับ ให้เรา ปรับแต่งนะครับ ก็ ลองเข้ามาดูแล้วก็ปรับแต่งตาม ตัวอย่างดูได้นะครับ ลองเข้ามาศึกษาดูได้นะครับ โอเค ผมจะพาปรับแต่ง option 2-3 ตัวนะครับ ที่น่าจะได้ใช้บ่อยๆนะครับ ก็เป็น option width นะครับ width ผมใส่ค่าให้มันเป็น 600 นะครับ ใส่ค่าเป็นตัวเลขไปเลยนะครับ height นะครับ ใส่ค่าสัก 350 นะครับ โอเค ลอง 2 ตัวก่อนนะครับ save แล้วก็กลับมารัน ตัว Dialog Box ก็ ปรับขนาดขึ้นนะครับ ก็ แล้วแต่นะครับว่าเราจะกำหนด ขนาดเท่าไหร่นะครับ ตามความเหมาะสม ทีนี้เรามาดู option อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น option ที่มีชื่อว่า Modal นะครับ Modal นะครับ แล้วก็ใส่ค่าเป็น true นะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์เลย <laughs> อันนี้ผมเซฟแล้วผมยังไม่ refresh นะครับ สังเกตว่า ให้สังเกตที่ ตัวพื้นหลังนะครับของหน้าเว็บนะครับ มันเป็นสีขาวๆอยู่นะครับถ้าผม refresh นะครับ พื้นหลังมันจะขึ้นเป็นสีเทาๆนะครับ ก็ เจ้าตัว option ตัวนี้เนี่ยมันก็เป็นการ เหมือนกับว่า ทำให้เจ้าตัว Dialog Box เนี่ยมันเด้งขึ้นมาแล้วก็ ไม่สามารถที่จะ ทำงาน ลิงก์หรือฟังก์ชันอื่นในหน้าเว็บได้นะครับจนกว่าเราจะกดปิดนะครับเจ้าตัว Dialog Box ตัวนี้ไปนะครับ ถึงจะสามารถใช้งานหน้าเว็บได้นะครับ ก็เหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไร ก็ Dialog นั่นแหละครับ ก็คือต้องกดปิด Dialog ออกไปก่อนนะครับ มันถึงจะ เข้าไปใช้งานส่วนอื่นในภายในหน้าเว็บได้นะครับผมลองกดปิดนะครับ หน้าเว็บมันก็จะเป็นสีขาวๆนะครับ ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพนะครับ ผมจะสร้างปุ่มขึ้นมาตัวหนึ่ง ปุ่ม ผมสร้างปุ่มขึ้นมานะครับตัวหนึ่ง เซฟแล้วก็กลับไปรันใหม่ สังเกตว่าผมจะคลิกที่ปุ่มโอเคตัวนี้ไม่ได้นะครับ คลิกที่ปุ่มโอเคตัวนี้ไม่ได้นะครับจนกว่า ผมจะกดปิดเจ้าตัว Dialog Box ตัวนี้ไปนะครับ ถ้าผมกดปิดไป มันก็สามารถที่จะกดปุ่ม โอเคได้นะครับ โอเคมาดู option ถัดไปนะครับ ก็เป็น option ที่มีชื่อว่า Auto Open นะครับ Auto open เท่ากับ false นะครับ option ตัวนี้เนี่ยก็เป็นการใส่ให้มัน เพื่อบอกว่า ยังไม่ให้เจ้าตัว Dialog box เนี่ยทำงานนะครับ ในการโหลดหน้าเว็บครั้งแรกเนี่ยยังไม่ให้มันแสดง Dialog box ขึ้นมานะครับโอเคเดี๋ยวผมเซฟแล้วผมลองรันดู เห็นไหมครับ ตัว Dialog box มันจะไม่เด้งขึ้นมานะครับ อันนี้คือ option Auto Open นะครับ ทีนี้เนี่ยผมจะทำให้เจ้าตัว Dialog Box เนี่ยเด้งขึ้นมาก็ต่อเมื่อกดปุ่มโอเคนะครับ เมื่อกดปุ่มโอเคที่หน้าเว็บนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วผมจะให้มันแสดง Dialog Box ขึ้นมานะครับ ทำยังไงนะครับ ก็ง่ายๆครับ เขียนฟังก์ชัน JavaScript ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า open dialog ภายในฟังก์ชันนะครับก็ ผมขอก๊อป <laughs> ก็ใส่ตัวนี้ แล้วก็เขียนว่า open นะ ภายใน method dialog นะครับก็ใส่ string นะครับคำว่า open เข้าไป แล้วในปุ่มนะครับ ปุ่มโอเคนะครับผมก็ใส่ event on click เข้าไปนะครับ แล้วก็ให้มันทำฟังก์ชัน open dialog โอเค ทีนี้เรามาดูที่หน้าเว็บนะครับผม refresh ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดปุ่มโอเค เห็นไหม เจ้าตัว dialog box ก็เด้งขึ้นมานะครับ ตอนที่เรากดปุ่มโอเคนะครับ นี่คือการนำไปประยุกต์ใช้นะครับ ก็ น่าจะพอหอมปากหอมคอนะครับ เดี๋ยวผมพาไปแก้เจ้าตัว title นะครับของ Dialog นะครับ แล้วก็ข้อความ นะครับ message ข้างในนะครับ มันมาแก้ตรงนี้ นะครับใน tag div นะครับ นี่ใน title นะครับ สามารถแก้เป็นภาษาไทยได้นะครับ ผมแก้ title เป็นแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ message ผมก็จะเขียนเป็น คุณหล่อ คุณหล่อมากเกินไป <laughs> ก็ ขำๆนะครับ เขียนโปรแกรมอย่าง เฮฮานะครับ อย่าไปซีเรียสนะครับ <laughs> save แล้วก็ run ปึ๊บ กดปุ่มโอเค เด้งขึ้นมาแล้วนะครับ title ก็เปลี่ยนเป็นแจ้งเตือนนะครับ ข้อความด้านในก็ นี่ครับ คุณหล่อมาก <laughs> โอเคครับ ก็ น่าจะ พอนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ เดี๋ยว source code ผมจะ ทำลิงก์ไว้ให้ดาวน์โหลดนะครับ โอเคครับผมต้องขอจากลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ในคลิปนี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ